2 1
เพชรอนันต์เบิกฟ้าครับ
ไป ดันไปลูก ดันไป
โอ้ยที่รี่เลยครับ
จอมหนืดมหาการ
มันยังขึ้นไปอีกเสยอยู่เนี่ย
ล่างไปลูกล่างไป
โอ้ติดนะครับ เบรกติดเลยครับ
ล่างไปอีก
ล่างไปครับล่างไป ล่างไปครับล่างไป
ไหลโลดไหล
ล่างไปล่างไปล่างไป
40 45โยก 50โยก ติดเรียบร้อย
ติดเรียบร้อยครับบอต่ำนะครับสูงนะครับอาจจะผ่านได้ง่ายๆครับ ลอยผ่านไป
เป็นบั้งไฟหัวเปิดหน่อยๆนะครับ หัวสิเปิดหน่อยๆตอนนี้ เบิ่งได้แต่บาดเดือมมันยังสรุปบ่ได้ครับ
บินสูงครับเพราะว่าบ่ทันเห็นเป็นตัวครับ
ให้เต็มเล่าเต็มหางเสวนาพี่น้องฟัง
150ผ่านไปครับ หางดีครับ
ใส่หัวเป็นตัวพีพ้นแคบๆครับ
ใส่หัวเป็นตีพ่นแคบๆครับ
หมุนรอบโต
200ผ่านไป
กันเถอะ
อ้าว10 30 เป็น
มันจะเป็นตะเก่ากันเถอะมันจะเปิดบวกได้บ่นี่10บ่10 30ถ้าพี่น้องเบิ่งกลุ่มขาวๆท่านทางกำหลักโทรศัพท์นะครับ ลัดไปท่านตอนนี้กำลังได้80นะครับ มันจะได้คุบเกลือผุนตัวนี้ ไปไปมามามันจะได้คุบเกลือนะครับ กำลังได้90นะครับเบิ่งให้ดีนะครับ
อ้าวอ้าว
เกิบอยู่ใสเกิบอยู่ใส300ผ่านไปคุบเกือบได้พอดีนะครับ คุบเกือบได้พอดีนะครับ
คูบเกิบได้พอดีนะครับผม
อย่างทำเวลานะครับตามลงมา
ตามลงมา ตึม
เต้งเกือบพอได้เกือบ310
310ผ่านเจ้านะครับ
310
สร้าง10 30ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ